สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเสตินครับ เอาเจ้า สองล้อคู่ใจครับ มาจอดไว้นี่นะเดี๋ยวก็พี่ตินทักบอกเมื่อเช้าครับ บอกว่าให้เอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้บ้านพี่ตินครับเดี๋ยวก็จะไปกับพี่ตินครับ เพื่อวันนี้ได้ขับรถอาจารย์ชูกลับครับผม ตอนนี้เดี๋ยวก็รอพี่ตินครับ มาดูธุรกิจใหม่น้องนนท์ครับ นี่ ซ่อมรถให้อาจารย์โอครับผม ก่อน ส่งงานครับ <laughs> ก่อนส่งงาน อันนี้รถอาจารย์โอใช่ไหม รถอาจารย์โอครับน้องนนท์กำลังจูนให้อยู่ครับ นี่ ธุรกิจใหม่น้องนนท์ครับ นี่ก็เป็นฟีโน่ เฮ้ยมีโอเอ้ยฟีโน่ซาน มีโอครับ รุ่นเก่านะ แต่ก่อนนี้รุ่นนี้เป็นยอดนิยมมากครับแรกๆที่ออกมา <laughs> ไม่เป็นไร
เป็นกับฝา วาล์วรั่วมั้ง
ว่าด้วย จามอ่ะ ตอนเช้าน้องนนท์ก็เช็ครถให้จานโอครับ หาสาเหตุครับว่าเป็นเพราะอะไรนะ
น่าจะวาล์ว ลอง
น่าจะวาวด้วย
ไอดี
วาวไอดีนะ ต้องแกะออกไปบทใหม่อ่ะ ต้องเอาออกมาดูแล้วหยอดน้ำมันดู
แต่มันก็เดินเบาอยู่นะ ถ้าวาล์วรั่วมันเดินเบาก็อยู่
มันก็เดินเบาได้ ดูว่าน้ำมันมันลงไม่ทันหรือเปล่า
น้ำมันไหล อะไรวะ
เหมือนน้ำมันมันลงไม่ทันแล้วนะเสียงอะวู้
ไม่น้ำมันมันลงทันแต่ว่า ก็ลองเช็คน้ำมันดูแล้วมันก็ลง
บิดไม่ไปแล้ว
มันเสียงไฟแบบ
อืม
ไฟไม่มา
หาสาเหตุครับ นี่เทน่า อืม
ครับ
ตอนนี้กำลังไล่หาสาเหตุครับ น้องนนท์ ว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไร วิกกี้ก็ดูมาร์คไฟแล้วครับก็ตรงกันอยู่ครับ
กล่อง ในกล่องว่า ลองสับกล่องดู
ลองก็สับกล่องดูดิ เราต้องลองทุกวิธีทางครับ แล้วกล่องคันมาใส่ ถ้าเปลี่ยนกล่อง ปื๊ดสงสัยเป็นก็กล่องละบัดนี้ ครับเอากล่องขนุนมาลองเสียบครับ ตัวเดียวกัน ลองสลับกล่องครับ ว่าจะหายไหม ถ้าหายนะ เปลี่ยนกล่องใหม่ <laughs> ไม่เหมือนเดิม ไม่น่าเกี่ยว
มาเริ่มเป็นไรวะ
เองได้จูนคาบูยังจูนแล้ว
ไม่คาบูนี้ไม่ต้องจูนดิ
ใช่ไหม
คาบูเดิม
คาบูเดิมมัน ไม่หายครับ ของคืน <coughs> ไม่หายครับ หาสาเหตุตอนต่อไป โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ